สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้กับพ่อพบพ่อกับเจออลอแซคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้เจออมาจะมาเผาอีพีปอบอีพีโพงอันนี้อีแสงลาวีอัปปีนี่คู่เจแสงพี่น้องแสงอัปปีโพดโพสาวผู้ไทยที่สมผสมหลาผู้เคยไง
เออแต่ยังโอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ยังไม่ได้อาบน้ำซ้ำ
ตื่นนอนมาและกาโทรหาว่ามาหาแน่มาหาแน่ว่ะพัวปลาอีแล้วว่ะสวยปานนี้กับพัวปลานะคะเอาเว้ามาบัดนี้เป็นในเรื่องเขาจากปลา
มีแม่นอันเข้าป้าป้าเขา
อือตอนว่าตอนนั้นว่าโพปลาโพปลาว่ะมาตอนนี้พี่ว่าว่าปลาโพรับไม่ได้ดิกูจะผ่านตัวกันแท้กูจะให้ตุ้ยมาเผามึงเด้เนาะ
<laughs>
เมื่อวานก็ไปเล่นกับเจซีเจเจี๊ยบเจอมราเจพอลล่าเมื่อวานฝนตกห้ำพี่น้องจนว่าเปียกเอะแยะ
สายสียาได้ไปมีสน
มื้อนี้ก็เลยตื่นมาแล้วก็บ่ทันได้โทรหากันซ้ำบ่ฮู้ว่าสิมีแผนสิไปไสมื้อนี้ได้ยินแต่ว่าสิไปซุ่มนุ่มกินแกงเห็ดบ่หรือว่ากินแกงหน่อไม้นี่แหละประมาณนี้แหละแต่ว่าแผนการกินก็บ่ทันได้อันนั้นเลยบ่ทันได้เดินเลยก็เลยมาแวะว่าสิมาซอฮอน้ำเจแสงละวีเออว่าสิมาสร้างหัวน้ำเจแสงละวี
เสื้อผ้าขาวลง
มาเพราะว่า ว่าผัวปะว่าบ่มีอารมณ์ซะพี่น้องเชื่อได้ซะ
ง่ายเด้
อืมโพดโพใครที่เป็นลูกค้าก็คือสิแบบอุกอังมือได้ที่ผัวปะแล้วก็เป็นลูกค้ามากับบริษัทให้พี่น้องคันซากันค่ะพี่น้องหัวก็อยากหักค่ะ
โอ้ยพี่บ้าพี่บอก
โอ้น่ะมีได้ปะดอกแต่ยังได้เติม
นางมันในชีวิตในชีวิตของนางมันนางมีผัวนะประมาณเก้าสิบเก้าคนพี่น้อง
เอ็กโซนะนะถ่ายทอดสดเนาะ
ประมาณเก้าสิบเก้าคน
นำกันยังไม่อาบได้พี่น้องนะ
นางว่าจะเอาอีกคนหนึ่งค่ะมันหอดลอยค่ะแต่ว่าผัวนางแต่ละคนกับให้ท่าที่แตกต่างกันนะคะผัวคนล่าสุดค่ะให้ท่าพิสดารค่ะท่าหอกเสือผาแล่นกับมี่ค่ะ
เอาเธอเลยแล้วมีได้ถ่ายคนสำอางค่ะแดง
อืมอ่ะพี่น้องบัดนี้สิมาเว้าภาษาผู้ไทยภาษาบ้านของอ่าเจอเองเนาะสิมาเว้าภาษาผู้ไทยพี่น้องถ้าบ่เข้าใจแล้วก็คอมเมนต์ถามได้เลยจ้า อ่ะมาอีแสง
ยังไม่อาบน้ำกับมาทายกันได้เดี๋ยวนี้
ยังไม่อาบน้ำโพยุงโพยองพี่น้องเอ้ย
นี่เด้ ผมกับท่านได้วีนี่ไม่ได้วีผมสำนี้น้ำกับท่านได้อาบ
ตื่นเช้ามาแล้วกัน ยังไม่อาบน้ำอาบไหนสวยไปเนี่ยยังไม่อาบเพราะว่า เต้นน้ำก้นหลุดโพไปหอดโพบ้านโพสั่งให้กลับมาก็กลับมาค่ะ โพมีเข้าไปหนัง
เสียใจเด้อไม่ได้เขยเด้อ
จักแหละจักแหละจักแหละเสียงมาเฮาสัดสัดอยู่เช้านี้ กูนอนแล้วกันเสียงมาเฮาสัดสัดซองลงไปหอยเห็นเต้นน้ำก้นหลุดโพ
มีแม่นะนั่น
เพิ่งเพิ่งไปเห็นโทรมาว่าโพปลาเอ้ยมันกูมาหอดหัวปลาโพอุกอังเด้
ตอนนี้โสด
โสด
โสด
โสดตอนโพมีอยู่นี่นะ
โสดโพสไปไปตั้งห้างปล่อยบัตรแล้ว
อุ้ย
โสดโสดโสดโจโก้อยู่
โพไปได้จากมาทางยาวกันแล้ว
เอาเอาปักมาเซฟให้นะให้นะปัก
ห่อนพี่น้องเอ้ย
นำคาถาได้อาบธรรมทายกัน
ได้พัดลมโล่งเขาเปิดเขาให้
นี่ได้เฮ้ย
เออนี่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 
เปิดมาเออ ยังไม่อาบน้ำอาบไหนโอ้ยบ้าบอ
น่าบอกขอเตะ
เพราะว่าปะโพปะโพโอ้ยปะได้สองปีแล้วโพนั่นน่ะ
ไม่เสือไม่เสือไม่เสือ
ปะได้สองปีแล้วค่ะคิดว่าจะได้มือแล้วตอนนี้
เอ๊ะโพเมอร์บอก
เจ๊ออกมาสะผมกับมีสะเฮ้ออารมณ์มีดีเพราะผมหนังสั้น
แม่แล้วมึงเห็นอะไรผมแก้วเบิร์กไปตาเป่ามีเห็น สบายแล้วพี่น้องมึงก็ได้
คุณนะคุณนะโอ้ยแล้วเนาะ
ค่ะ
ยาวไอ้นี่เราพูด
เพ่งบา
เบิ่งแน่ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะมาทายมาอาบอับกันได้เดี๋ยวนี้ ครอบตาเขายังดำอยู่
ขอบตาดำนะดำธรรมศาสตร์ว่าคะก็คือตีนโพ
โอ้ยน่าไม่ได้แล้วโซดเนี่ยวะ
โสดที่หาก็จะว่า สองสามคน ต่ออาทิตย์ ความ ความกระเดะของเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเป็นของคอยหมดหมู่บ้าน
ทีหนึ่ง
หมดหมู่บ้านก็มีได้พูดทอ ที่หนึ่ง เพราะว่าอัน ตอน ตอนเพิ่นยังน้อยนะแม่เพิ่นอัน จี้แมวเล่งพี่น้อง จี้แมวป้อนข้าว ก็เลยอ้อยผู้บ่าวเก่ง
น่ายเด้
ทำมีได้ยาออย เฮ็ดจังได้สักมียาออยกับ
มีเจอ
กระสับไม่ได้สัก
เออค่ะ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 ยอมรับค่ะยอมรับว่าสวยค่ะ
คนมันสวย
สวยเก้าโมงค่ะ
เก้าโมงสิบโมงก็ยังไม่อาบน้ำ
ค่ะสวยเก้าโมงค่ะ
เบิ่งในตี้ละหน้าสดสดผิวสดสดน้ำยังไม่อาบค่ะมี สวยบอกคะ
ค่ะออร่าไม่ธรรมดาค่ะ ค่าความออร่าไม่ธรรมดาค่ะ
อย่าว่าเรื่องห้องเก่าเฮ้ย ห้องเก่าแล้วกินแล้วเราไม่ได้อาจจะเอาคืน เอาไป
ปล่อยไปไหมวะ
ปล่อยไปห้องเมือต้องเข้ามา
อุ้ยฉันได้
ผัวที่ดีผัวใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอ ก็คือว่าเนี่ยค่อยระเบิด มีแมนสิเคยได้โพเก่าโพใหม่
ตอนนี้โสดเด้อโสด
เบิ้งมันมีเอสแคตตาล็อกไว้เอสแคตตาล็อกไว้เวลาเจ้าลูกโพแล้วก็ค่อยจะเอาเข้าไปในแคตตาล็อกค่อย โหลดลงมาค่อยหน่อยเด้อจากคน
เอาแบบเลยเอาแบบโฮซันเนาะ
เห็นปะ งงหามีกัน เฮ้ยมีไว้ได้ป่ะเด้อมีไว้
คิดว่าจะได้โพเท่าอย่าไปเกิดว่าอย่าเอาสมบัติเขาตายก่อนเขา
เพราะว่าแต่ละมือกันดูแลเขาเมื่อยบ่
เมยเอาห้าเข้าห้าน้ำให้เขากินได้ก็พอแหงแล้ว
ก็เลยตายก่อน
ตายก่อนที่เราก็จะได้โพเท่าอ่ะผิดว่าจะได้สมบัติเขาอยากคืน เขานี่ตายก่อนเขา
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แอปอาผู้ใส่อีกแล้วพี่น้อง บ่สร้างแล้วเขางามพี่น้องเอ้ย งามเขางามเขาสวย ภาษาผู้ไทยว่าผู้สาวสับ สับสับสับ
สับบอ
สับลีลอ
สับอะไรรอ
สับลีลอ
เสียใจที่เกิดมาไม่ได้เคยแบบว่า หรือเสียน้ำตาจากเยอะผู้สายแต่ผู้สายคอลอง
มีเคยเสียน้ำตาผู้ชาย เคยแต่ผู้ชายไปแล้วก็ให้อยืนนะเหินผู้เดียว
เสียน้ำตาผู้สายให้ให้แต่ละเถอะนะให้เจ๊เจอย้อนถาขีผิดละซิวขึ้นเถอะนะ
อันนี้คือความเสียใจ
เสียใจ
ขอโทษ เบอร์
เพราะว่าเขาเกิดมาซวยเขาก็ต้องซวยความซวยต้องอยู่กับเขาจนวันตาย
คอยนำ
ที่แม่นสิซวยแต่ละมือละมือแต่ซื่อ
คอยนะเคยให้น้ำผู้ชายได้ แบบผู้ชายนะ ไปดิ้นนำกันเนาะ แล้วก็อยู่ดีๆก็สักเข้า
ตาย
สลบไป
เขาเห็นหน้าแล้วเขาสอบเรื่องไหนแล้ว
แล้วก็มาให้ผู้ชายแล้วว่าอ้าวผู้ชายไปจะมาเห็นหน้าเราไปจะมาซักก็ว่า
เออได้แป้งกับโปะแป้งได้ครีมกับทาครีมไอ้นั่งหน้านะปกปิดริ้วแล้ว
บัดผ่าไปห้าหมอแต่เป็นบ้ามู
ไม่
ผ่าไปห้าหมอแล้วเป็นบ้ามูแต่มาหมักเสียใจให้ตัวเองว่ากูขี้ลายไปนั้นโอ้ผู้ชายจนสักนะ
เออ
ผู้ชายให้ทำเราจนสัก
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าผู้สายเห็นนั่งหน้าแล้วเขาตื่นแล้วนะเรา
สำหรับผู้ชายสำหรับผู้ชายที่เห็นนางหน้าเขานั้นไม่ได้ตื่นแต่ว่าค่อยมาแต่ค่อยมาแต่ไปดิ้นเนาะก็คืนเที่ยงคืน
ไม่เจอหวาน
ค่อยมาเพื่อแขนพี่ประสาทเนาะ เสียงพลาโหลด ค่อยเลี้ยวกลับไปเพราะว่าพี่มันตกกไม้ อืมก็กลับไปถามเนาะพี่เป็นยังพี่ แต่ว่าจะขึ้นไปหลอกเจ้าเขาเห็นหน้าเจ้าหลอกเขาตกใจเขาจะตกกไม้พี่ว่ะ
มัน
ค่ะความสวยของฉันทำให้ผีตกกไม้ได้นะคะ
เดี๋ยวเข้าคน
พี่ฮะพี่บอกไหม
ลง ลงยูทูบแล้วก็เย็น
โอ้ยมันนี่ก็สื่อมีได้สระหัวสระหางระหน่ำกับมีได้ได้อาบ
มื้อนี้มีได้ซอฮอดอก ซอฮอสะโฮ
มีได้หมายเปิดได้นี่นะหมาเผากัน หมาฆ่ากันตรง
เฮิงเฮิงสิได้เฮิงเฮิงสิได้มาเผานางพี่น้อง นาง นางบ่ค่อยจะว่างหรอกค่ะเพราะนางไป หา เลาะจอบยาเพราะนางมียาหลายบ้าน
ๆอืม มีได้แล้วเด้อตอนนี้โสดโสดอ้อยต้อยโสดโจโก้ โสดอยู่โนนถู
นั่นนี่แหละ นั่นนี่แหละคันมาหาแล้วมีแต่ว่าบ่มีผัวบ่มีผัวพี่น้องมีแต่ว่าให้เฮานี่หาผัวให้ บัดยามเฮาบ่อยู่นั่นผู้ชายมานั่นผู้นั้นกับผัวเพิ่นผู้นี้กับผัวเพิ่น ไปทางใดก็มีแต่เอิ้นย่าทางใดก็ย่า ไผก็มีแต่เอิ้นลูกไผ่ลูกไผ่
ลูกไผ่ปล่อยไว้ เออลูกไผ่อะไรฮะหน้านี้รหัสช่วง เบิ่งในที่เห็ดบาปกะกันนี่บางนี่นี่น้ำยังไม่อาบนี่ดับคูเปอร์อยู่นี่
ลูกอัน ลูกไผ่กับลูกไผ่อัปปีเหี่ยวปูพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ลูกไผ่อัปปีเหี่ยวปู
วันนี้ไปหาเห็ดไปซะ
อยู่หนา เจสซี่โทรมาว่า
ไปไปไปอันแดดออนนั่นสิเอาไปกินนะ
เจสซี่โทรมาว่ามาสู้ห้าเฮดแล้วก็
เพราะว่าอัน
คุดกนจิรอ
เพราะว่าหนังนี่ทำ ทำเป็นพี่ปอบหรือปีแล้วเขามีเมียนทะย่านแดดนะ
โอ้ยเดินฝ่ายเขามีแมน
<laughs> อันเจอแดดเรามีมันเป็นเปิ้ลมันดำก็เลยย่านแดด
ดำก็ดีแต่ว่า
แต่หาวจะมีผู้ชายยังมาคิดแล้วคิดอีกว่าสีดำ
ค่ะ เลิศเลิศหมดในหมู่บ้าน สวย สวยค่ะ
เออกาจากเหี่ยวนะแรมเนาะเหี่ยวนะแรมเลย
สวยต่อไปค่ะสวยต่อไปค่ะค่ะอยากสวยกว่านี้กับอนามะพร้าวล้างหน้านะคะเป็นสีสวยค่ะ
โอ้ยเมื่อยแล้วเจ็บท้องเลย
เป็นหลงข้าวว่าเขาจะเก็บทอง
โอ้ยอะไรตลอดการจะสับบอกเข้ามาปลอบใจพันว่า
เอากระดีแต่ว่าก็ได้ความสุขไปนิดๆหน่อยๆ
บอเขาอันเขาว่า ผู้ปะกันแล้วก็โพแล้วแล้วเขาด้าน สมมติเขายาวเมื่อนี่เขาจะได้ ผู้อายุหลายกว่าเขาบ้านนี้มันมาพ่อผู้อายุน้อยสิบแปดสิบเก้าปีเขาเย็นน่ะเหลอ
กระดีแต่ว่ากินเด็กและอมตะ
แม่น ความไม่นะคือว่าแบบ
ขอขอไม้ว่าจะได้ จะได้โพสจะได้อายุกว่า
อืม
เยอะเขาเพลงมาสักซะ
แล้วก็แพงได้น้อยกับแพงแต่ว่ามันมีเมนสเปค มีมัก
แล้วแล้วเธอนะเบิ่งอยู่คะเบิ่งอยู่ว่าข้าว่าเธอนะปิดตาเพลงอยู่เยอะเขาเพลงนะ สังเงยสังเงยกับเยอะเขาเพลงอุ้ย
โอ้ยเขาแพงอยู่
สมควรแล้วก็เขา เพื่อทานหอบเสื้อผ้าแลนนะ
เขาแพงอยู่แต่ว่าว่าง่ายๆก็คือจะได้โพสนะสี่สิบอัพนั่นเองมีได้จะได้แบบสิบเก้าสาวนั่นเนี่ยเด้
ลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว เมื่อเราเด้อ เจ๊แซงเราบ่ว่างเมื่อนี่ผัวปะบ่มีอารมณ์สะหัว ไปโลดไปห้างอื่นโลด จ้าขอบคุณค่ะ ลูกค้าว่ากับว่าหับค่ะพี่น้องคะบ่มีอารมณ์บ่มีอารมณ์สะหัวเท่กับบ่แม่นหรอกค่ะเขามาเก็บค่าไฟฟ้ารักษาผิวค่ะความออร่าของนางเวนของคอยถูกถูกป้าคันอยู่ในมุมมืดนี่สิว่าสังกะสีใหม่อยู่แหละ
การดีดีการเอาการ
เบิ่งไก่ๆอยากขึ้นหน้าเศร้าไหมพี่น้องบัดมาเบิ่งไก่ๆผันหน้าเหือตั้งแต่ดน
บางไก่บางไก่งามเก้าเห็นปะเห็นทุกรูขุมขน
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
โอ้ยจะไปมากัดเตอเศร้ากระเดียว
พี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ออกไปกินข้าวอยู่หน้าเด้อจ้ามากินข้าวอยู่หน้านำกันเด้อเพราะว่าเจซีกับเจเจียเพิ่นสิมาสู่ไปหาเห็ดละโงกแล้วก็หาเห็ดโคนแล้วก็อ่ากลจิรอกินในห้องใต้ดินตามเคยพี่น้องแล้วก็สิให้เจแซงอัปปีออกไปสมทบกันพี่น้องสิได้ไปเมาส์มอยเออบ่แม่นพี่น้องเมาเมาส์มอย
มามา
เมาเอ้ยเมามอยกับเมามอยนะเมามอยกับเมามอยสิไปเมามอยกันมื้อนี้
แต่ว่าเขาแดดเหมือนก่อนเด้อจังสิไปได้ทางนี้นะ
อุ้ย
คันว่ายังได้แสงแดดแล้วไปมีได้ถือแดดแล้วมันดำ
โอ้ยเสียค่าเอารถอันคุณใดเต้ของเสียงมาหับแล้วก็เปิดเพลงออกไปพร้อม
มันบ่มีอ่าวได้แล้วนะนะเพราะว่าเขาโสดเขาต้องสวยเขาต้องเลิศมีเมียนสิมามาให้เอ้ยปอปะเอ้ยนั่นนั่นนั่นนี่เป็น
เอ้ยจ้าขันยาช่วยขันยา
ซุมือนี่มันเป็นไปไม่ได้
ขันยาแดดป่านนั้นก็เอาเอาสิ้นจากสามพื้นไปงุมไปงุมไว้แล้วก็ซุ่มไก่แล้วก็ศพสะโฮแล้วก็ออกไปค่ะมันจะคือแดด
ท่านมาได้ถือเลยท่านมาถือเล็กมามาถือไอแนว
พันนะพันนะตื่นเล็ก
เออมามาถือ
ตื่นเศร้ามาเพราะว่าตื่นเศร้ามาเพราะว่า
อืม
อยู่มีได้แบบ
เอ
รถไม่ได้
อ
ตอนนั้นเนาะ
เอ็ดไปทุกทีตัวเด็กเด้อสร้างบุญทรงผู้เด้อนะกะเด้อ
ข้างแล้ว
เนาะ
เออจะได้ว่าเอาผู้เฒ่าผู้แก่มาเด้อ
ไปซื้อให้
โอ้ยกลัวโอ้
น้องเลยไปปะ
เบ้าละเบ้าละเซ็กซี่เฮาเซ็กซี่เฮาไซเซอร์อันสุดนอนมันรุด
ธรรมดา
หายั่วผู้ชายแล้วไม่ได้สู้หนักว่าแค่นี้
หมดหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยถ้าเราเจ๊แซงออกโตแล้วล่ะก็เตรียมโตเลยเฮ้อเอาเด็กน้อยเฮาเหินเฮาสารค่ะ
โอ้ย
คันมีเอาเฮาเหินเฮาสารในเด็กน้อยเห็นแล้วก็เด็กน้อยก็ตื่นตกใจให้ห้องนอนก็มีได้ค่ะความคิดความควงของหนังมันค่ะ
อัน อันอันหน้าสดกับเบิ้งค่ะมีมีจบมีงามมาเลยค่ะย่าว่าคุณละเอาไปให้ไปหนาวแล้วสิแต่งหน้าเบิ้งเออเบิ้งอันนี้หน้าสดผิวสดยังไม่อาบน้ำ
ค่ะ นางก็ ไม่จักปะนี้
อืมอืม
พี่น้องคะสกัดคลิปนี้กับจบไว้สนิทสก่อนนะคะเพราะว่าเจออกก็จะออกไปรับเจซีอยู่หน้าจ้ะเพราะว่าเจซีกับเจเจียบเพิ่นจะมาสู้ไปหาเห็ดละโงกแล้วก็ไปหาคนจิโล มากินซุ่มกันอยู่หน้าอีกค่ะพี่น้องดูอ่าบรรยากาศที่ทงไฮทงนามันจะม่วนพี่น้องอยู่ในบ้านแล้วก็ เงียบ เพราะว่าไผๆก็ออกอยู่หน้าไปแล้วก็ยังมีแต่เจวึงนี่แหละค่ะอยู่บ้านค่ะลูกค้ามากับไรเมื่อค่ะเพราะว่านางบ่มีอารมณ์ นางถือผัวเตะเมื่อคืนนี่ค่ะ อ่ะ ขอขอบคุณขอบใจสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาส้มและก็เข้ามากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจออด้วยจ้า สบายดีเจ้า
<laughs>